บางคนก็เดินวนอยู่รอบๆไม่กล้าเฉียดเข้าใกล้ หมู่คำรนที่ยืนประจันหน้านำสวด แกมองไปเบื้องหน้าอย่างไม่เกรงกลัว หากจะสู้กันด้วยกำลังก็คงไม่ได้ แต่ใช่ว่าแกจะยอมให้เสียชื่อทหารไทย เพราะเรื่องคาถาอาคม หมู่คำรนก็มีไม่น้อยหน้า ไม่ว่าจะบทสวดไหนแกก็งัดออกมาสวดกันไว้ ไม่ให้พวกภูตผีหรือวิญญาณตนใดเข้ามาได้ เพราะพวกมันอาจจะเข้าไปรบกวนรังควานชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆนี้ได้ เหล่าทหารกล้าอดหลับอดนอนสวดกันอยู่ทั้งคืน ซึ่งไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน พวกเขาก็จะยังยืนหยัดเพื่อปกป้องดินแดนนี้ไม่ให้ผู้ใดลุกล้ำเข้ามาเป็นอันขาด จนเมื่อใกล้ฟ้าสาง พวกผีมันถึงค่อยๆทยอยหายไป